โครงการเดินวิ่งในวันหัวใจโลก World Heart Day Fun Run 2024 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้ประสานความร่วมมือสนับสนุนมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยให้ความสำคัญในการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านสาธารณสุข เพื่อชุมชนและสังคม เพื่อผลักดันให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน
การออกกำลังกายนี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับมนุษย์ทุกคน ก็เป็นวิธีการที่ทำให้กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของเรานี่แข็งแรงขึ้น แน่นอนที่สุดก็คือช่วยในเรื่องของหัวใจให้มีความแข็งแรงสม่ำเสมอ คนเรานี่ถ้าเดินได้ดีปัญหาอย่างอื่นนี่จะน้อยมาก
กิจกรรมในครั้งนี้รณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพร่างกาย เพื่อปลอดจากการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เนื่องในวันหัวใจโลก รายได้จากการจัดกิจกรรม สมทบทุนโครงการผ่าตัดหัวใจสำหรับผู้ยากไร้ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลก
ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนี้ก็ขออวยพรให้ ช่วยกันออกกำลังกาย แล้วก็มีร่างกายแข็งแรง หัวใจแข็งแรง ไม่เป็นภาระกับตัวเอง แก่ครอบครัว และก็แก่ประเทศชาติ
วันนี้หนูแข่งประมาณ 5 กิโลค่ะ สนุกค่ะ แต่เหนื่อยด้วยค่ะ
ไทยเบฟร่วมพัฒนาด้านสาธารณสุข เพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน